ขอโทษที่ให้รอ
ผมก็ไม่ได้รอนานอะไรครับ ยังได้มีโอกาสแวะไปทำธุระสำคัญก่อนเข้ามาที่นี่ ขอโทษแทนโจอี้ด้วยนะครับ
ฉันเข้าใจผิดเองแหละ ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วยก็จบ
แต่มันไม่จบสิครับ ได้เห็นสิ่งที่โจอี้ทำ ผมก็เลยเกิดไอเดียบรรเจิด
หมายความว่าอะไร คิดจะใช้วิธีนี้ขู่ให้ขายรีสอร์ทนั่นเหรอ
แล้วคุณวิว่าดีไหมล่ะครับ
งั้นฉันถามตรงๆนะ ที่คุณต้องการรีสอร์ทของฉันและพื้นที่บนเกาะมุก เพื่อที่จะทำบ่อนคาสิโนใช่ไหม
<laughs> โอ้โห เข้าประเด็นเร็วจังเลยครับ ก็ดีนะครับขั้นตอนต่อไปของเราจะได้ง่ายขึ้น งั้นเอาไงดีครับ คุณอยากให้ทางเราเสนอราคาให้หรือว่าคุณอยากตั้งราคาเอง
ราคาอะไรของคุณ
พี่จะเล่นแบบนี้จริงๆเหรอ
เล่นอะไร
คุณรู้ไหมครับ ว่าอะไรที่ทำให้ผมเศร้าคุณวิ
ตอนเด็กที่คุณโดนเพื่อนแกล้ง
คุณวินัย พ่อของคุณ ใช้ทั้งชีวิตพยายามสานต่อธุรกิจเดียวบนเกาะมุกนี้เพื่อหวังจะให้รีสอร์ทนี้ทำเงินแต่สุดท้ายก็ fail คนไม่ค่อยมาเที่ยวเกาะนี้ คนน้อย บรรดาเพื่อนๆที่เคยคิดจะมาฉลองความสำเร็จร่วมกัน ก็ค่อยๆล้มหายตายจาก ทยอยลงลงไปทีละคน ทีละคน ทีละคน
ก็ถ้ารู้ว่ามันแย่ขนาดเนี้ย คุณจะอยากได้ไปทำไมล่ะ
ผมว่าผมบอกคุณไปแล้วนะ คุณก็น่าจะรู้เหตุผลดีนะ
แล้วทำไมคุณไม่พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกล่ะ พ่อฉันจะได้ปฏิเสธคุณ ให้คุณไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ต้องขอบคุณโจอี้นะ ที่กระตุ้นให้ผมอยากจะกลับมาเกาะมุกเร็วขึ้น ผมก็เลยได้มีโอกาสไปเจอบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง แล้วบังเอิญผมก็ได้ถ่ายคลิปคู่กับเขาด้วย ผมว่าคุณน่าจะได้ลองดูหน่อยเพราะว่า คุณน่าจะรู้จัก คุณวินัย
อ่ะคุณพัชระ เออแล้วนี่ถ่ายทำไมครับเนี่ย
อ๋อ เราก็ถ่ายบรรยากาศสวยๆของเกาะมุกไปเรื่อยๆนะครับ บังเอิญเจอคุณวินัยพอดี ช่วยเป็นดาราหน้ากล้องให้หน่อยสิครับมองกล้องได้เลยนะครับ <laughs> เอ่อผมอยากจะทราบว่าคุณวินัยได้เอาข้อเสนอที่ผมให้ไว้ไปคิดดูแล้วหรือยังครับ
ผมน่าช่วยเหลือคุณยากเลยนะ เพราะว่าที่รีสอร์ทเนี่ยลูกสาวผมกับคุณมนจะต้องตัดสินใจร่วมกัน
อ๋อเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็คงจะไม่รบกวนเวลาคุณวินัยแล้วล่ะครับอ๋อแต่เดี๋ยวนี้ คุณวินัยระวังตัวหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปไหนหรือว่าทำอะไร เราตามหาตัวคุณเจอได้ไม่ยากหรอกครับ ประวัติคุณเนี่ย มีค่าเป็นขุมทองเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็คงจะไม่รบกวนเวลาคุณวินัยแล้วล่ะครับเอาแต่เดี๋ยวนี้ คุณวินัยระวังตัวหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปไหนหรือว่าทำอะไรเราตามหาตัวคุณได้ไม่ยากหรอกครับ คุณวิไม่ต้องตกใจนะครับ ช็อตสุดท้ายนี่เป็นแค่เทคนิคพิเศษ คุณพ่อคุณยังไม่ทันเห็นครับ
นี่คุณกำลังคุกคามชีวิตส่วนตัวของพ่อฉันเลยนะ รู้ไหมว่าฉันเอาผิดคุณได้ในทางกฎหมาย
ผมทำอะไรผิดเหรอครับ ผมแค่ไปทักทายคุณพ่อคุณเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านนักกฎหมาย และตอนนี้ผมก็ลบคลิปไปแล้วด้วย ในทางกฎหมายเนี่ย ผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จริงไหมครับ
คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไรกันแน่
BUGABOOINTER